ก็ควรใส่ให้ถูกนะครับ ต้องมีรูน็อตทุกรูนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ต้องมีสปริงอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไป แล้วตามด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการขันน็อต แล้วค่อย ประกอบลูกปืน ตัวนู้นนะครับ แล้วก็ ตัวชุดนี้ใส่ตัวนี้นะครับ คลิปต่างๆที่ผมลงผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่สนใจและก็ ท่านที่ใช้รถประเภทนี้อยู่นะครับ ถ้าสงสัยเรื่องงานซ่อมประกันใดก็โทรมาถาม ผมได้นะครับ ที่เบอร์ 063 804 9497 ครับ ตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็จะหาคำตอบมาให้นะครับ สวัสดีครับ